The Little Thing หนังเปิดฉากด้วยกลางคืนในลอสแองเจลิสยุค 90 หญิงสาววัยรุ่นคนหนึ่งกำลังขับรถคนเดียว เธอดูหวาดระแวงเหมือนรู้ตัวว่ากำลังถูกตาม ไม่นานก็มีรถลึกลับขับตามเธอมา เธอพยายามหนีเข้าไปในปั๊มน้ำมัน แต่โชคร้ายปั๊มปิด สาวหนีไปตามถนนมืดๆ และเรื่องก็ตัดฉากไปทิ้งปริศนาไว้ โจเด็กเดอคอน เป็นอดีตนักสืบแผนกฆาตกรรม ตอนนี้ถูกลดขั้นกลายเป็นนายอำเภอในเมืองเล็กๆ นอก LA หัวหน้าของเขาสั่งให้เด็กไป LA เอาหลักฐานจากสถานีตำรวจเก่ากลับมา แต่เมื่อไปถึงสถานีเก่า ความทรงจำอันมืดมนเริ่มหวนกลับมา เด็กพบว่าที่นั่นมีการสอบสวนคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่ยังไม่คลี่คลาย เขาถูกดึงดูดเข้าไปอีกครั้ง อย่างไม่อาจต้านทานได้ จิม บัสเตอร์ นักสืบดาวรุ่งของ LAPD กำลังทำคดีหญิงสาวที่หายตัวไปหลายราย บัสเตอร์ดูประสบความสำเร็จ มีชีวิตสมบูรณ์แบบทั้งครอบครัวและการงาน เมื่อเขาเห็นเด็กสังเกตจุดเล็กๆในคดีที่ใครๆมองข้าม เขาก็เริ่มเปิดใจให้เด็กเข้ามาช่วย ทั้งสองเริ่มร่วมมือกันแบบไม่เป็นทางการ เด็กสังเกตถึงรายละเอียดเล็กๆที่เชื่อมโยงเหยื่อหลายคนเข้าด้วยกัน เช่น รอยขีดข่วนเล็กๆ รอยเท้าในที่เกิดเหตุ ทิศทางการหลบหนี เขาพยายามสอนบัสเตอร์ให้ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ เพราะมันสำคัญที่สุด ระหว่างสืบสวน ทั้งสองได้เบาะแสที่นำไปสู่ชายคนหนึ่ง อัลเบิร์ต สปามา ชายหน้าตาประหลาดมีพฤติกรรมน่าสงสัย เด็กและบัสเตอร์เริ่มจับตาดูสปามาอย่างใกล้ชิด สปามามีพฤติกรรมยั่วโมโห เหมือนรู้ตัวว่าถูกตาม และเหมือนเล่นกับทั้งสองคน เมื่อสอบสวนอย่างไม่เป็นทางการ สปามาก็พูดจาเย้ยหยัน เหมือนเขามีข้อมูลในคดีที่ไม่ควรรู้ แต่ไม่มีหลักฐานใดๆผูกเขาได้ เด็กถูกอดีตของเขาหลอกหลอน คดีฆาตกรรมเก่าๆที่เขาไม่สามารถคลี่คลายได้ ทำให้เขากดดันตัวเองอย่างหนัก ในขณะที่บัสเตอร์ซึ่งดูเหมือนเยือกเย็น เขาก็เริ่มถูกอารมณ์พาไปเช่นกัน สปามาเล่นกับบัสเตอร์โดยบอกเขาว่ารู้ศพเหยื่อที่หายตัวไปอยู่ที่ไหน จนสุดท้ายบัสเตอร์ยอมทำในสิ่งที่ไม่ควร ขึ้นรถไปกับสปามาเพียงลำพังเพื่อหาศพ สปามาพาบัสเตอร์ไปยังพื้นที่รกร้างกลางทะเลทราย เขาหลอกบัสเตอร์ให้ขุดหลุมหาศพที่ไม่มีอยู่จริง บัสเตอร์เริ่มเสียสติด้วยความกดดันและโกรธจัด สุดท้ายในจังหวะพลั้งมือบัสเตอร์ฆ่าสปามาอย่างไม่ได้ตั้งใจ เด็กตามมาทันหลังจากนั้นไม่นาน เขาช่วยบัสเตอร์เก็บกวาดศพ และวางแผนสร้างเรื่องว่าสปามาหนีไป เพื่อปกป้องอนาคตของบัสเตอร์ไม่ให้พังเหมือนตัวเขาเอง เด็กกลับไปเก็บของจากห้องของสปามา และเจอกิ๊บติดผม ที่เหมือนของเหยื่อที่หายตัวไป แต่หนังยังยืนยันว่าสปามาเป็นฆาตกรตัวจริง หรือแค่เหยื่อของการเข้าใจผิด เด็กส่งกิ๊บติดผมให้บัสเตอร์ พร้อมโน้ตว่าทุกอย่างจบแล้วเพื่อให้บัสเตอร์สบายใจ แต่ตัวเด็กเองรู้ดีว่าในใจ กิ๊บนั่นอาจเป็นของปลอมที่เขาจงใจทำขึ้น เพื่อให้บัสเตอร์มีความหวัง บัสเตอร์พยายามดำเนินชีวิตต่อไปกับครอบครัว แต่แววตาเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด หนังทิ้งไว้กับคำถามตลอดว่า ใครกันแน่ที่เป็นปีศาจตัวจริง ความจริงสำคัญกว่าหรือการมีชีวิตอยู่สำคัญกว่า